สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์ครับ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะ ก็พยายามนั่งอ่านข่าวกับบทวิเคราะห์ ชั่วโมงกว่าแล้วเพื่อหา จุดที่น่าสนใจของ อ่าส่วนข่าวที่จะมากระทบกับสัปดาห์หน้า ก็ ก็สรุปได้ประประมาณอย่างนี้นะครับ ประเด็นแรกก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์ของ Non-Farm Payroll นะ ก็มีตัวเลขที่สำคัญของอเมริกานะ ที่จะส่งผลกระทบกับทิศทางของดอลลาร์กับทองคำนะครับ รวมถึงเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยด้วยในรอบ ที่เขาจะประกาศถัดไปนะ ก็ดูตัวเลขตัวนี้ก่อนนะครับ ส่วน บทวิเคราะห์เดี๋ยวผมไปเล่าอีกทีนึงว่าเห็นอะไรบ้างนะ เรื่องของดอกเบี้ยที่จะประกาศในวันที่ สิบแปด กลางเดือนหน้านะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สอง สัปดาห์เศษๆนะ ก็มีความน่าจะเป็นที่จะคงดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความน่าจะเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ เพิ่มขึ้นนะ สัปดาห์ที่แล้ว เก้าสิบห้า สัปดาห์ ล่าสุดที่เช็คเมื่อเช้าคือ เก้าสิบเจ็ด ก็ดูแนวโน้มแล้วก็น่าจะคงดอกเบี้ยนะครับ เราก็ลองกด ไล่เดือนถัดๆไปดูนะ เดือนกรกฎาคม กันยา สิงหาไม่มีนะครับ ก็จะเป็นเดือนกันยายนเลย จะเริ่มเห็นแนวโน้มของการที่จะ พิจารณาในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย เดือนกันยายนเป็นต้นไป อันนี้คือความน่าจะเป็นนะครับ ส่วนกรกฎาก็น่าจะยังคงที่อยู่นะครับ ดังนั้นเรื่องของดอกเบี้ยก็ ความน่าจะเป็นค่อนข้างชัดเจนนะ รอบถัดไปอีกสองสัปดาห์น่าจะคงที่นะครับ อ่า คราวนี้มาดูเรื่องข่าวกับบทวิเคราะห์ที่อ่าน ผมสรุปว่ามันไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แล้วก็เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ผมอ่านของ พรีเมียมไม่ได้นะ ก็คือมันจะเป็นบทวิเคราะห์พื้นๆทั่วๆไป ซึ่ง ส่วนใหญ่มันเล่าแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ผมมองว่ามันไม่ได้ประโยชน์นะครับ ถ้าวิเคราะห์แค่นี้ใครๆก็เขียนได้นะ คือเอาเรื่องที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มาเขียนสรุปสัปดาห์นี้อะไรประมาณนี้ แต่ก็มีประเด็นเดียวที่อ่านแล้ว สะกิดใจอยู่ก็คือตัวนี้เรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับ อันนี้เป็นข่าวนะ ก็คือสัปดาห์หน้าก็น่าจะ มีการเจรจากันที่อิสตันบูล อันนี้คือข่าวที่ออกมานะ แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวันนะ ในนี้ยังไม่ได้บอกวันที่นะครับ ดังนั้นก็ติดตามความชัดเจนของเรื่องนี้อีกทีหนึ่งว่าจะส่งผลกระทบกับ ความวิตกกังวลในเรื่องของสงครามแล้วก็ทองคำไหม ถ้าเขาเจรจากันได้จริงแล้วก็พอมีความเป็นไปได้ที่จะหยุดยิงหรือ ยุติสงครามได้เนี่ยก็จะทำให้ทองคำมันก็อาจจะคลายกำลังลงนะครับ ก็อันนี้คือ fundamental ทั่วๆไปที่ จะขับเคลื่อนตลาดนอกเหนือจากเรื่องของสงครามการค้า นะ ก็จะมีประเด็นนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูบทวิเคราะห์ทางเทคนิคนะ fundamental มันมีอะไรให้เล่าน้อยนะครับ เนื่องจากว่า สัปดาห์นี้มันอ่านบทวิเคราะห์ที่เป็นพรีเมียมไม่ได้นะ โควต้าผมหมดก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะ น่าจะ ได้อ่านกลับมาอ่านอีกรอบนึงก็จะมีอะไรเล่าเยอะขึ้นนะครับ เอ่ออัปเดตแนวต้านก่อน แนวต้านเนี่ย ที่ใช้งานสัปดาห์ที่แล้วคือ สามสามหกเจ็ด ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ผมเลยขีดเส้นเป็น reference เอาไว้ให้ ก็ เอาแนวต้านที่เหลืออยู่ถัดไป ผมจะเปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยของแนวต้านนะครับ เนื่องจากว่า เขาขึ้นมาใกล้กับ swing high swing high ล่าสุดเนี่ยที่ ประมาณ สามสี่สามสอง เนี่ยแล้วก็เลยปรับ ให้มาใช้สวิงตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะ ดังนั้นแนวต้านมันก็จะเป็น Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก ไปแล้วนะครับ จริงๆ สามสามหกเจ็ด สามสามห้าห้า เนี่ยมันก็คืออยู่ในโซนของ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นั่นเองนะ มันใช้งานไปแล้วผมก็ออก มันก็จะเหลือค้างอยู่ที่ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก ประมาณ สามสี่หนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ Fibo แปดสิบแปดจุดหก สามสี่ห้าเจ็ด แล้วก็ all time high เดิม สามพันห้าร้อย เอาแนวต้านไว้ สาม แนวเท่านี้พอนะครับ แล้วก็แนวต้านส่วนที่เหลือถ้ามันไม่สามารถที่จะ break out สามสามหกเจ็ด ไปได้เนี่ย เพื่อนๆก็ยังสามารถใช้เส้น trend line สีชมพูเส้นนี้เป็นแนวต้าน guideline ได้ คือถ้าเขายังสามารถพักฐานอยู่เนี่ยก็ ก็จะไล่ตามเส้นตัวนี้แหละนะครับ แต่อย่าลืมนะ ถ้าเขา break out ทำลายโครงสร้าง trend line เส้นนี้เนี่ยก็ต้องปรับรูปแบบของราคาใหม่นะ เดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ากรณีเนี้ยเขายังไม่ได้ทำลายนะ คราวนี้มาดูแนวรับนะ แนวรับสัปดาห์ที่แล้วเราใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดู แนวรับที่เขาใช้งานไปแล้วไม่ผ่านก็คือ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ เป็นแนวรับใหญ่ ของ minor swing ตัวนี้นะครับ สามสองสี่สี่ โดยประมาณนะ ก็ reflect กลับไปค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับ อันแนวรับที่เหลืออยู่ก็จะเป็น สามสองหนึ่งสี่ นะครับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ สามหนึ่งเจ็ดสาม Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะ สามหนึ่ง อ่า สามหนึ่งเจ็ดสาม ไปแล้ว แล้วก็ผมเอาไว้ถัดลงมาก็จะเป็น low เดิมของ swing minor swing ล่าสุดตัวนี้นะ สามหนึ่งสองศูนย์ ถ้าต่ำกว่า สามหนึ่งสองศูนย์ ผมเอาไว้แนวแรกที่ สามศูนย์ห้าสี่ นะครับ แล้วก็ สามศูนย์หนึ่งเก้า สองเก้าหกเก้า นะ แนวรับที่หลุด low เดิมลงมาได้เอาไว้ สาม แนว การใช้แนวรับเนี่ยให้เพื่อนๆใช้คู่กับเส้น trend line สีม่วงสีน้ำเงินเส้นนี้เออสีม่วงสีชมพูเส้นนี้นะครับ ใช้คู่กันนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู indicator แบบสั้นๆ ปิดท้ายนิดหนึ่งนะครับอ้อแต่เดี๋ยวก่อนนะ มีเพื่อนๆบางท่านทักมาว่า เอ๊ะทำไมไม่ได้ทำคลิปบ่อยๆนะ คือเนื่องจาก time frame ที่ผมวิเคราะห์เนี่ยมันเป็น time frame เอช โฟร์ นะ ดังนั้นเรามองกรอบใหญ่ การวิเคราะห์ตลาดในลักษณะแบบนี้ ใช้เวลาสัปดาห์ละครั้งก็พอนะ ยกเว้นว่าเราจะเห็น movement ที่มันผิดแผกแบบผิดเพี้ยนเยอะๆนะก็จะมาทำในระหว่างสัปดาห์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็โฟกัสที่ขา sell ตรง สามสามหกเจ็ด โดยความคาดหวังว่าตลาดจะสามารถ รักษา swing lower high ตัวนี้ได้นะ แล้วก็เขาก็พักตัวลง แต่ว่าวิ่งอยู่ในกรอบของเส้น trend line ตัวนี้อยู่ครับ แต่ถ้าเราสังเกตวิธีการพักตัวใน swing swing ตัวนี้มันไม่ค่อยหวือหวานะก็คือ price action แบบแท่งเทียนแดงๆ ยาวๆ แบบเต็มแท่ง time frame สี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันยังไม่เห็น ถ้าในลักษณะไม่เห็นแบบนี้การพักตัวมันจะไม่ค่อยหวือหวานะครับ มันจะค่อยๆลงค่อยๆลงคำถามก็คือสัปดาห์ที่แล้วที่พักตัวเนี่ยปิดกำไรหรือยัง เพื่อนๆที่บางท่านที่เข้ามาฟังใหม่อาจจะไม่เข้าใจก็ปิดแล้วนะครับ ถ้าในลักษณะที่เราเห็น Classic Divergence ในลูกเดียวกันแบบนี้ครับ ใน time frame เอช โฟร์ ตัวนี้นะ เราก็จะปิดกำไรที่ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน Fibo ห้าสิบจุดศูนย์เนี่ย ตรงเนี้ยสามสองสี่สี่เนี่ยต้องปิดได้แล้ว เพราะว่าแนวรับ สามสองสี่สี่ เนี่ยมันคือแนวต้านใหญ่ที่เขาทะลุขึ้นไปนะดังนั้นเวลาที่เขาลงมา test รอบแรกเนี่ย ยังไงเขาก็จะไม่ผ่านนะถ้าไม่อยากให้เสียโอกาสว่าจะทำกำไรได้ไหม ประกอบกับการอ่าน price action ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้ปิดกำไรไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูท่าทีเขาอีกทีหนึ่ง คราวนี้ผมตีกรอบตรงนี้ให้เล็กๆสำหรับเพื่อนๆที่เป็น scalping trade time frame อาจจะ สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ การพักตัวขาลงของเขารอบล่าสุดเนี่ยมันวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตพฤติกรรมของเขานะครับ นี่อยู่ในกรอบสีฟ้าตัวนี้นะ ดังนั้นถ้าในช่วงสัปดาห์หน้าที่เขาจะสามารถเกิดการพักตัวต่อได้ในสวิง เอช วัน เนี่ยมันก็ควรจะอยู่ในกรอบราคาตามนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะเป็นกรอบเล็ก ถ้าเขาทำลายโครงสร้างนี้ก็ต้องเลิกใช้งานนะหมายถึงว่าเช่นถ้า breakout แนวรับที่ ห้าสิบจุดศูนย์ ลงมาด้วยแท่งเทียนสีแดงๆ อย่างนี้เขาก็จะแค่ขึ้นไป retest แล้วก็ลงต่อประมาณนี้โครงสร้างเส้น trend line หรือ channel line สีฟ้าๆตัวนี้ก็จะถูกทำลาย แล้วก็ต้องลบทิ้งแล้วก็มองหารูปแบบราคาแบบใหม่นะครับ โอเค คราวนี้ไปดูที่ day one ก่อนขยายกราฟนิดนึงก่อน ขยายกราฟ day one แล้วก็จะได้เห็นชัดๆนะครับ ตัว Stochastic day one อยู่ในโหมดกำลังขึ้นแล้วก็มีการพักฐานชะลอกำลังลงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ชัดเจนนะก็ยังไม่ถึงโซน overbought สักทีเดียว ดังนั้นก็ขา sell ก็จะยังโฟกัสแบบเต็มกำลังยังไม่ได้นะครับดังนั้นก็เลยมองว่าอธิบายอธิบายไปก่อนหน้านี้ว่าก็ถ้าการพักตัวลงในลักษณะแบบนี้ก็ควรจะปิดกำไรที่ประมาณ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ minor swing ล่าสุดเสียนะครับ โอเคนั้นถ้าเราจะโฟกัสขา sell อีกที่เราจะต้องอดใจรอนิดนึงนะครับ สัปดาห์หน้าอีกสัก สองสาม วันก็จะเริ่มเห็นสภาวะตลาดที่เป็น overbought นะ แต่ว่า overbought แล้วเนี่ยเราจะต้องลงไปดู time frame เล็กๆ อย่าง หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมงอีกทีนึงนะครับ เราควรจะได้เห็น Classic Divergence โผล่มาด้วย หนึ่ง Stochastic Day one Overbought สอง ใน time frame สี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเห็น Classic Divergence ด้วยนะผมย่อกราฟลงใน time frame สี่ ชั่วโมงคราวนี้ โอกาสที่จะเกิด Classic Divergence ของ เอช โฟร์ มันจะเป็นยังไง หมายความว่าถ้าตลาดยังสามารถที่จะวิ่งอยู่ในกรอบเล็กๆของเส้นขาลงตัวนี้ได้อยู่เนี่ย เวลาที่เขาดีดตัวนี้มันจะเป็น Classic Divergence แบบแยกลูกใน time frame เอช โฟร์ อันนี้นะครับ นั้นถ้าเป็น Classic Divergence แบบแยกลูกใน time frame เอช โฟร์ ตัวนี้เวลาที่เขาร่วงเนี่ยมันจะร่วงหนักแล้วแหละนะโดยทางเทคนิคนะครับ โครงสร้างราคาแบบนี้มาก็คือร่วงค่อนข้างจะแรง ก็อดใจรออีกนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ขา sell นะครับ ส่วนขา buy ก็ซื้อสั้นเท่านั้นครับ โดยส่วนตัวตอนนี้นะเพราะมองว่าราคามันแรง ราคามันสูงเกินนะครับ ซื้อสั้นก็พอ แล้วก็โฟกัสกันที่ขา sell อีกสัปดาห์หนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ